อันนี้เป็นเซตทางร้านที่ราคาเท่าไหร่399เนาะ
399
ใช่
อย่างที่ผมบอก
มาทางเค็มชอบแน่นอน
เฮ้ย
อันนี้บอกเลยว่าเกินคาดสำหรับผม รายการนักพากย์อยากพากินวันนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้น่าจะเรียกว่าเจริญนครแต่เดี๋ยวก่อนสิ
สวัสดีครับ อืม
อันนี้เป็นตัวละครใหม่อีกหนึ่งท่าน
ต้องถามก่อนว่ามึงเป็นใครครับเนี่ย
ไม่ใช่คนนี้นะ
ครั้งแรกครั้งแรก
มึงเป็นใครครับเนี่ย
ครั้งแรกอันนี้ไม่ใช่แขกรับเชิญด้วยนะ
อันนี้ ไม่ใช่รับเชิญนะเป็นพิธีกรร่วม
ไม่รับเชิญ อ่า
มาช่วยหรืออยากมากิน
กำลังหิวพอดีกำลัง
กำลังหิวก็เลยอยากมากิน
นี่คือเทปแรกกับรายการนี้
หิวพอดี
แต่ปกติก็ประจำอยู่ในรายการอร่อยหลบในอยู่แล้ว
ใช
ครับผม
่อ่า
แต่ต้องบอกก่อนนะร้านเนี้ยผมไม่เคยมากินเอาจริงๆอะแถวเนี้ยอย่าว่าแต่มากินเลยยังไม่เคยผ่านเลยด้วยซ้ำแขกรับเชิญวันนี้คือเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นแก๊งนักพากย์แล้วก็คนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากสุดๆคนหนึ่งนะเพราะว่าเคยได้แชมป์
อ่า ครับ อืม เฮ้ย
True Commentator Hunt ในปี 2007
อ๋อ ก็คือได้มาเป็นนักพากย์จากโครงการ True Commentator Hunt นี่เลย
ใช่ประกวดได้ที่หนึ่งของประเทศนะครับ
สุดยอดสุดยอด
เอางี้ถ้าเกิดคุณดูทาง
อ่า
True Vision เนี่ยยังไงคุณต้องได้ยินเสียงเขาแหละ
อืม
เดี๋ยวเราเชิญเข้ามาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับคุณก๊อ
สวัสดี
สวัสดี
ฟณรงค์ฤทธิ์
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ศรีวรเวียงครับ วันนี้ก่อนอื่นเนี่ยแป๊บนึงก่อนอื่นนี่ไม่ต้องบอกเลยนะว่าคนนี้เชียร์ทีมฟุตบอลทีมอะไร
ไม่บอก
แมนยู
แน่นอน
แมนยู
แมนยู
แน่นอน
ชัดๆ
เอเวอร์ตัน เอเวอร์ตัน
อันนี้รู้นี่ ทำไมคุณก๊อฟพามาร้านนี้
ครับ ก็คือร้านนี้เนี่ยตั้งแต่ผมอยู่แถวเนี้ยสาธุเขาก็ดัง
อืม อืม
เหรอ
แล้วคราวเนี้ยผมเปิดพื้นที่ทำ car care จูนรถอะไรใช่ไหมเขามาเช่าที่เราด้วย
อ๋อ
อ๋อ
คราวนี้กินทุกวันเลย
เหรอ อ๋อนี่คือที่ของคุณก๊อฟเอง
ใช่คือ
อ๋อนี่บ้านรวยนี่ครับ
บ้านไม่รวย คือเขาอยู่มาสัก2-3 เดือนน้ำหนักผมขึ้นประมาณ5 โล
โอ้โหเมื่อกี้ผมแอบเห็นแล้วนี่
อ๋อ
ฮะ
เมนู must try มี
ใช่
ขาหมูรวมมิตร
เฮ้ย ผมเล็งไว้แล้ว
เล็งไว้แล้ว
ปกติเขาเป็นข้าวนี่เป็นเส้น
ถ้ายืนตรงนี้เราจะร้อนนะครับเราเข้าไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่า
ใช่ ครับ
อันนี้เป็นเซตทางร้านที่ราคาเท่าไหร่399เนาะ
ใช่
399
ก็ในนี้ก็จะมีไข่ให้สี่ซีก
สองฟองอ่ะ
เต้าหู้
สอง
แบ่ง
ลำไย
ฟอง
กันพอดี
ขาหมูเขาจะมีลำไยอยู่ข้างบน
มีลำไยอยู่
ข้าวเขาก็ใส่เผือกด้วยนะ
ใช่
หมูทอดกุนเชียง
โอ้โหแล้วนี่มีหมูทอดมีกุนเชียงกุนเชียงน่า
กุนเชียงกุนเชียงน่าทานมาก
ใช่
ทานส่วนนั้นน่าจะเป็นไส้นะครับ
ผมก่อนเลยนะผมไม่ชอบกินมันไม่ชอบกินหนังเนื้อล้วน
เนื้อล้วนเลยโอเค
เนื้อล้วนไข่แค่นี้เลย
เนื้อล้วนไข่
เนื้อล้วน
คุณก๊อฟล่ะคุณก๊อฟล่ะ
เนื้อล้วนเนี่ยผมก็ชอบแต่ว่าเนื้อที่มันจะนุ่มหน่อยนะมันต้องเป็นเนื้อที่มันติดกระดูก
อ่า อ่า
ถ้าเนื้อเนี่ยมันห่างกระดูกมันจะด้าน แต่มันก็กินบ้างนานๆทีอะไรเงี้ย
ส่วนผมปกติเวลาไปก็เนื้อล้วนหมูกรอบ
ของผมจะเป็นเนื้อหนัง
อ่า
โอ้ไม่เหมือนกันเลยนะ
มีหนังมีบ้าง
ไม่เหมือนกัน
เออ
เนื้อหนัง
เนื้อล้วนแล้วถ้าร้านไหนมีหมูกรอบก็ต้องมีหมูกรอบ
เนื้อล้วนหมูกรอบ ผมเนื้อล้วนไข่ของก๊อฟก็เนื้อล้วนเหมือนกันแต่ว่าขอติดแบบกระดูกหน่อยเข้าใจ
อ๋อ เนื้อล้วนเหมือนกัน อ่า
ฉะนั้น
แล้วท่านผู้ชมชอบแบบไหนนี่อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับชอบกินขาหมูลักษณะไหนร้านไหนอร่อยนี่บอกด้วย
เออ ลองรีวิวกันมาเพราะว่า
แล้ว
ใช่
มันต้องอีกนิดนึงไอ้ตรงขาหมูมันจะมีติดไปทางเค็มหรือติดไปทางหวาน
อ่า
อ๋อ
ของผมกับคุณจุนเนี่ยไม่ต้องสืบมาทางเค็มอยู่แล้ว
อ่า มาทางเค็ม
เขาจะสายเค็ม
ชอบรสเข้มเข้ม
ผมมาชอบหวาน
อ่า
คุณก๊อฟล่ะคุณก๊อฟ
ผมชอบเค็มนิดนึงคือน้ำมันจะต้องแบบข้นเยอะกับใสนิด
อ่
อ๋
นึง
าอ่าจริงจริงจริง
อ
ของผมใส
ใสผมชอบข้น
ที่นี่ ที่นี่ก็จะออกข้นๆหน่อยนะ
ของผมความข้นกับความใสสำหรับผมไม่
ไม่ติดใช่ไหม
ติดเฮ้ยแต่ผมไม่เคยลองขาหมูที่มีลำไย
ไม่ติดใช่ อ่
อ่า
ไม่เคยเหมือนกัน
อบหน้านะ
ผมเคยลองคือขาหมูน้ำมะพร้าว
อ๋อเหรอ
อ่า
อ่าใช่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 
แสดงว่าอะไรก็น่าจะออกหวานไหม
ไม่หวาน
เอาเหรอ
ไม่หวานด้วย
ไม่หวานด้วย
โอเค
นี่อันนี้เป็นอีกเมนูที่ request ทางร้านพิเศษเลย
คือเขารวมมาแล้ว
อันนี้คือเมนู must try ของทางร้านนะครับขึ้น
ใช่
อ่า
ป้ายเอาไว้เลยว่า
อ่า
ยูนิคเลยว่าไม่เหมือนร้าน
must try
มีคลุกขาหมูรวม
อื่นแน่
ไว้ตรงไหนดี
มิตรโอ้โหไว้ตรงนี้เลย
ไปตรงนี้เลยไว้ตรงหน้าคุณก๊อฟเลย
วางเลย คืออันนี้เป็นเมนูหลายใจอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไร
ใช่
รวมกันหมด
สั่งมันรวมๆไปหมดเลย
สำหรับใครที่แบบว่า
หลายใจยกเว้นข้าวอันนี้เป็นเส้นหมี่แทน
เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไร
แต่ถ้าใครเบิ้ลจานนี้ได้นะ
อ่า
ผมนับถือเลยนะโอ้โหแค่ดูเฉยๆเนี่ยจานเดียวผมยังทานไม่หมดเลย
เฮ้ยแล้วนี่ผมเห็นจากราคา90 บาท
อ่า
โอเคเลยนะสำหรับอันเนี้ย
อืม โอเคเลย
โอ้ยเยอะเยอะเยอะราคาไม่แพง
คือคุณได้ทุกอย่างอ่ะ
เรานั่งในห้องแอร์ด้วย
เออ
นั่นแหละ
แต่จริงๆอะขาหมูอะผมว่าบางทีดูแค่น้ำส้มอะ
ครับ อ่
อ่า
มันพอเดาได้นะ
า
ใช่จริง
ว่าร้านนั้นไม่ธรรมดา
อ่าอ่า
ใช่
เออ
อย่างร้านนี้ใช้แมนดาริน
A few moments later.
นี่คำแรกของวันด้วยใช่ไหมได้ข่าว <laughs> คำแรกของวัน
วัน
อันนี้กินน้ำจิ้มยังใช่ไหม
ล้วนๆเลยนะ
ออกไปในรสชาติที่ผมชอบ
เฮ้ย
เค็ม
ไปทางเค็ม
เค็มเค็ม
อ้าว
แล้วข้นๆหน่อยๆ
โอเค
อืม
อ่า
ขาหมูไปแล้ว
อืม
ผมขอลองหมูกรอบหมูทอดหมูทอดที่นี่เรียกหมูทอดดูส่งดูสีรู้เลยว่าหมักมาอย่างดีขอราดน้ำนิดนึง อืม
เป็นยังไง
เป็นไง
รสชาติดี หมักมาดี
ทีนี้ผมลองบ้าง
มีใช่ไหม
เนื้อล้วน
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 จิ้มหรือว่าเพียวๆเพียวๆก่อน
เพียวๆก่อน เพียวๆก่อนนะขอราดน้ำนิดนึง
เอาน้ำมาให้ราดย่อยเลยนะ
อืม
อย่างที่ผมบอก
มาทางเค็ม
อ่า
ชอบแน่นอน
เฮ้ยแต่ผมขอแทรกนิดนึงเมื่อกี้ผมลองกุนเชียง
อืม
เฮ้ยกุนเชียงต้องสั่ง
อ่า
อร่อยอร่อย ไม่หวานเกินไป
ขอสักชิ้นหนึ่งผมเคยบอกท่านผู้ชมหลายเทปแล้วว่า
ครับ
เวลาผมไปกินข้าวหมูแดงหมูกรอบสิ่งที่ผมไม่สั่งคือกุนเชียงผม
อ่า
อ่า
ไม่ชอบกุนเชียงเพราะมันหวาน
อ่าอ่า
อันนี้จะลอง
อันนี้ผมถือว่าไม่หวานแต่กำลังดี
กุนเชียงแบบยังไม่ต้องจิ้มไม่ต้องผ่านน้ำจิ้ม
เป็น รายการที่ใจร้ายมากนะเอา
ทำไมฮะ
แขกรับเชิญมานั่งมอง
เออเว้ย
เราสามคนนั่งโจ้อยู่
เมื่อไหร่จะได้เริ่มวะเนี่ย
ก๊อฟยังไม่ได้กินสักที
เออ
ให้คุณกอบบ้าง
เออ
กำลังจะตัก
รอเวลานี้นานแล้ว
กำลังจะตักแล้ว กำลังจะตักแล้ว
โอ้โห
ก็มองตาลอยแล้วเอ๊ะเมื่อไหร่กูจะได้กิน
เออเอานี่ด้วยเนี่ยเต้าหู้เนี่ย
เต้าหู้ก็ร้ายดูแล้วเต้าหู้ก็
เต้าหู้
เออแต่ไม่ค่อยเห็นนะร้านขาหมูใส่เต้าหู้
ร้าย
ผมก็ตัดกันดีนะ
เต้าหู้แบบเนี้ย น่าจะเห็นในสไตล์แบบพวกฮ่องกงอะไรอย่างนี้ป่ะ
แต่ผมว่าต้องนี่
พริกกระเทียม
กระเทียมนี่
พริกกระเทียมอันนี้เขา
ทีเด็ดเขาเลย
ทำมาให้
ไม่มีกั๊ก
คือใส่อย่างนี้เลยนี่ผมนี่ชอบมาก
อันนี้คือเมนูที่คุณก๊อฟกินประจำใช่ไหม
ใช่ใช่
ข้าวขาหมูเดี๋ยวต้องถามก่อน
อืม
เหมือนทุกวันนะที่เคยมากินเหมือนปกตินะ
เหมือนดิ เหมือน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้จัดอะไรพิเศษให้เรานะ
ปกติเลย
คือคุณมากินเนี่ยก็ได้รสชาติแบบนี้ทั้งนั้น
ได้แน่นอน
ปริมาณแบบนี้
แบบนี้
ก็แต่อย่างที่เขาบอกว่าข้าวเนี่ยเขาผสมเผือก
อ่า
เป็นไง
เขาไม่ได้มาชิ้นยิบย่อยนะฮะ
โอ้ยชิ้นใหญ่
ดู
มาเป็นก้อนเลย
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
มาเป็นก้อนนะฮะเผือกที่ผสมเข้ามาในข้าว
ทีนี้ผมขอลอง แบบครบๆตามสูตรของผมเนื้อล้วนไข่แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไปนิดนึง
อะไรฮะ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดถ้าจะกินขาหมูนะอ๋อเดี๋ยวต้องมี ผักดองด้วย จะได้ครบๆ
เป็นยังไงพอเต็ม steam แล้ว
เสียดายบ้านอยู่ไกล
น่าอยู่ใกล้บ้านใช่ไหมว่าแล้ว
อ๋อไม่นั้นใช้เป็นเรียกว่าร้านประจำเลย
บ้านอยู่ไกล
คือเขาจะมีสองสาขาแต่ว่าสองสาขานี้ก็จะอยู่แถวโซนนี้แหละใช่ไหมอยู่แถวโซนนี้
แน่นอน ไกลบ้านทั้งคู่เลย
สาธุประดิษฐ์สาขาแรกอ่ะ
เฮ้ยแต่ผมว่าน้ำส้มเขาก็ทำมาอร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมดูแล้วก็คือเป็นน้ำส้มที่ทำเองอ่ะ
นี่พี่พัดลองหมูทอดยัง มันจะ
อย่าง
อ่ะลอง
ว่าแล้วเรายังไม่ได้ลองไส้เลย
อ่า
ไส้มาลองหน่อยดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่แนวหมูกรอบแล้วทีนี้จะเป็นแบบหมูทอด
นี่หมูทอดครับ
ก๊อฟปกติกินไส้ไหม
หมูทอด
กินครับ
โอเค
เมื่อกี้เพิ่งกินไปเอง
กินไส้ประจำ
เอาเหรอ
เนี่ย
คือหมูทอดที่นี่อ่ะต้องบอกก่อนมันจะไม่ได้เป็นแบบสายแบบโอ้โหกรอบกรุบ
ทอดกุนเชียง
ไม่กรอบกรุบ
กรอบกรุบกรอบอะไรอย่างนั้นแต่ว่า
ใช่
มันมีความหอมเออ
เน้นที่รสชาติ เน้นที่รสชาติกำลังดี
หมูทอด
แต่สาขานี้กับสาธุเนี่ยรสชาติเหมือนกันเขามีครัวกลาง
อืม
คอยกระจายสินค้ามา
อืม
ไส้อร่อย
อืม
ไส้ก็อร่อย
คิดว่าอันเนี้ยหม้อเนี้ยสำหรับกี่คน
3 ถึง 4 คนได้นะ
เนาะใช่ไหมใน
ได้
แล้วเขาพิเศษตรงที่เขาเพิ่มข้าวเพิ่มเส้น
ราคาเนี้ย
ไม่แล้ว
ได้เรื่อยๆด้วยนะ
อืม
หม้อเนี้ยมันคือมาทั้งชุด
อ่า
อืม
มีน้ำมาให้อีก2แก้ว
อ่า
มีซุปมาให้อีก
มี มี
มีมะระมีแกงจืดมาให้
ขอเติมได้
ก็กินสองคนก็ได้ไม่หมดก็ห่อกลับบ้าน
ใช่
อ่า
แต่2คนผมว่าไม่หมดนะเยอะเยอะแล้วมีหมี่มาอีกโอ้เยอะมาก
แล้วเขาให้เติมข้าวเรื่อยๆใช่ไหมตอนจะกลับบ้านนะเติม
ใช่
ขอเติมข้าวอีกหน่อย
ข้าวอีกทีนึงแล้วก็ห่อข้าวกลับบ้านด้วย คุ้มนี่
อันนี้ถามเจ้าของ
และอันนี้ผมพูดตามตรงนะตอนที่เข้ามาครั้งแรกมาประมาณเกือบบ่าย
อ่า
ประมาณเที่ยงครึ่ง
อืม
คนเต็มร้านนะครับ
อ๋อน้ำทำ
กว่าจะได้โต๊ะตรงนี้นะ
ช่วง
อืม
รออยู่พักใหญ่เลยนะเนี่ย
พีคเลย
อืม
ต้องรอให้คนสาก่อน
ต้องไปต่อสู้กับลูกค้า
ใช่
เพราะถ้าใครแบบว่าอยากมานั่งสบายๆก็อาจจะต้องพ้นช่วงแบบว่า peak time ไปพักเที่ยงอะไรเงี้ยแต่ก็ต้อง
ใช่ใช่ใช่
ช่วงที่คนเยอะ
ระวังแต่ก็ต้องเตือนไว้ระวังเพราะว่าอาจจะมีบางอย่างหมดอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นได้
เป็นไปได้
ไม่ก็ชิงมาเช้าเลย
อืม
10 โมง
เอาคุณพัด
ร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิดเดี๋ยวนะ10 โมง
อ่า
มาตอนร้านเปิดเลย10
มาพอดี
โมงเขาปิด4 ทุ่ม
ทีนี้ผมขอข้ามมามะระหน่อยผมเป็นคนชอบกินมะระ
อ่า
คนหนึ่งที่ชอบกินก็คือพี่สมเล็ก
อืม
พี่สมเล็กนี่ชอบมาก
ของพี่เห็นพี่พัดถ่าย
ขอลอง
หม้อไฟขาหมูนี่ให้พี่สมเล็กก็ด้วยเนี่ย
อันนี้ผมบอกนะมะระเนี่ย ไม่ขมแบบเนี้ยพี่สมเล็กจะต้องชอบมาก
มีซุปอีกอย่างหนึ่งอันนี้เดี๋ยวผมมาลองกินกับ
นั่นสาหร่าย
พี่จุนให้ ซุปสาหร่ายแล้วก็จะมีหมูสับอยู่ด้วยนะมีเป็นแบบแนวหมูเด้งอยู่
มันคืออยู่ในชุด
เดี๋ยวชุดนี้ด้วย
ใช่อยู่ในชุดด้วย
ก็คือถ้าอันนี้น้ำมันอาจจะซดยากก็มาซดอันนี้
สับอร่อยหมูสับผมว่า texture มันดีมากเลยนะ เอาเพดานปากบี้ได้เลยไม่ต้องเคี้ยว
ละลายในปาก
คือมันจะไม่ได้นุ่มแบบนุ่มเด้งอะไรนะแต่เป็นนุ่มแบบมี texture ของหมู
ที่ชวนมาแล้วกินแล้วอร่อยอย่างเงี้ยสบายใจ
สบายใจ
ให้ชั่วหน่อย
แต่ตั้งแต่ทำรายการมารับเชิญที่เป็นนักพากย์ที่ผมคัดมาแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยยังไม่มีใครพาไปกินร้านที่ไม่อร่อยเลยนะร้านประจำของเขาเขาอร่อยทุกร้านแต่ว่า ผู้บรรยายกีฬาแต่ละท่านนี่ฝีมือการเลือกร้านอาหารไม่ธรรมดา
เพราะร้านไหนที่ไปกินแล้วไม่อร่อยคงไปกินครั้งเดียว
คงไม่ไปซ้ำ
หมูเนี่ย เซอร์ไพรส์มากเลยนะที่คุณจุนบอก
ใช่ไหม
ตอนแรกผมคิดว่าคงจะเป็นหมูสับธรรมดา
ใช่ป่ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยอร่อย
นุ่มมากเลย
อันนี้บอกเลยว่าเกินคาดสำหรับผม
คือไม่ได้ใส่มาเป็นเครื่องประดับอ่ะใส่มาเป็นตัวเอกอ่ะ
คือไอ้ซุปข้างหลังเนี่ยผมว่าสั่งได้หมดเลย
จริง
ผมสั่งสุ่มสี่สุ่มห้า
จริงๆเนี่ยที่อยากกินนะแต่ตอนนี้คงกินไม่ไหวแล้วคือดอกไม้จีน
อันนี้ดีดี
หากินได้ไม่ง่ายเท่าไหร่
ถ้าแต่เรายังไม่ลองเส้นหมี่ ยังไม่เคยกินเส้นหมี่
ส่งเส้นหมี่ไป
แต่พอกินขาหมูกับเส้นหมี่ผมว่าความรู้สึกมันไปอีกแบบนะ
เหรอ
ไหนลอง
สิ
มันจะเป็นอีกแบบนึงเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแต่ผมยังชอบ
ข้าว
ขาหมูเวลากินกับข้าวมากกว่ามันจะมี texture ให้ได้เคี้ยวมาก
นึกออก
แต่นี่มันอาจจะเป็นเพราะมันเป็นเส้นหมี่ด้วยนะ
สรุปหมี่เขาใส่ซีอิ๊วอะไรมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือปกติผมจะเห็นมันจะเป็นบะหมี่แล้วก็ใส่ขาหมูเนี่ยยังไม่แปลกอันนี้มันเป็นหมี่เอกลักษณ์เขาเลย
ลองสิ ผมจะบอกว่าไม่คุ้นแต่ไม่ติดนะ อร่อยนะ หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยเราต้องถาม3คนว่าใครชอบเมนูไหนกันบ้างเอาเริ่มจากคุณจุนก่อน แขกรับเชิญของคุณ
แขกรับเชิญของผม
กินเกินแขก
ไม่นับจานพระเอกนะ ให้เป็นไส้
ไส้เฮ้ยนี่เกินคาด
ว่าอร่อยแล้วก็ ไม่มีกลิ่นเลยเมื่อกี้ทางเจ้าของร้านบอกละ
ล้างห้ารอบ
เขาล้างอย่างดีทำให้มันไม่มีกลิ่น
เพราะว่าเขานี่เขาบอกไอ้กลับ
เปลี่ยนใช้คำว่าถอกเลยมันคือไม่มีกลิ่นแล้วหอมแล้วผมว่าใช้คำว่ามันกำลังนุ่มพอดี
อย่างคุณคลิปไหม
อ๋อ
อาจจะได้ไม่ได้
ไส้นี่ก็ใช้ว่าคลิปด้วย
มันจะหอมแล้วก็นุ่มพอดี
คนนั่งกินอยู่แล้วมีพุ่งกัน
นี่ผมก็เจอก๊อฟมาหลายปีนะที่ทัวร์ผมก็ไม่คิดว่าก๊อฟเป็นคนอย่างนี้
คงอัดอั้นแหละ
ผมเห็นแต่ในทีวี
ในรายการนี้ทำได้
แต่ละท่านนี่มาร่างอื่นทั้งนั้นเลยร่าง dark
แปลงร่าง
อาจจะแหวกหน่อยแล้วกันผมชอบผักดอง
เออจริง
ทำไมอะ
มันไม่เหมือนมันไม่ได้บอกออกเปรี้ยวไม่ได้ออกอะไรแล้วมันหอมเขาน่าจะมีใส่เหมือนน้ำมันงาหรืออะไรที่ให้มันรู้สึก
ไม่ได้กินต้องลอง
ลอง
ไม่ได้ลองผักเลย
คืออย่างอื่นมาอร่อยแต่ถามว่าอะไรที่ถ้าผมจะเลือกนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผมมาครั้งหน้าแล้วผมสั่งไอ้นี่มานั่งกินอย่างเดียวแต่หมายถึงว่ามันทำให้มันชูรสอย่างอื่น
สนับสนุนกัน
ลองดีแบบลองดี
ทีนี้ถ้าเป็นผมอ่ะถ้ามาร้านนี้มาคนเดียวแน่นอนสิ่งที่ต้องสั่งคือขาหมูถูกไหม
อันนั้นแน่นอน
แต่ว่าสิ่งที่เกินคาดและพลาดไม่ได้
ให้ผมเดาว่า หมูสับ
ซุปใช่ไหม
หมูสับ
ซุปเรามีซุปเยอะด้วย
ผมเชื่อว่าซุปทุกชนิดอร่อยหมดเลย
นี่เขาใส่หมูสับทุกซุปเลยไง
ใช่ แล้วก็ถ้ามาครั้งหน้าเนี่ยถ้าไม่มะระนะก็ดอกไม้จีน
เฮ้ยโอ้โหเพิ่งเห็นเมื่อกี้
นี่
ศีรษะคุณก๊อฟบังอยู่เต้าหู้หมูสับเนี่ยผมชอบกินมาก
สามเมนูเนี้ยผมชอบหมดเลยอะไรก็ได้มะระก็ได้ดอกไม้จีนก็ได้ฟองเต้าหู้ก็ได้ผมว่าอร่อยทีนี้คุณก๊อฟปกติมา
เพราะปกติเขากินแค่
ปกติไม่ได้กินเยอะขนาดนี้
ผมมาไม่ได้กวนนะฮะกระเทียม
กระเทียม
เอาคุณดูกระเทียมเนี่ย
ผมว่าผม
สวย
ผมว่าผมผักดองผมนี่แล้วนะ
จริงแต่ที่เหลือมันดีหมดอยู่แล้ว
อันนี้แสดงว่าร้านนี้เนี่ยเขาพิถีพิถันกระทั่งเครื่องเคียง
ใช่
ใช่ใช่
องค์ประกอบรอบๆอ่ะ
คือไม่ได้ให้มาเป็นแค่เหมือนแบบว่าประดับสีสันอะไรเงี้ย
ที่เมื่อกี้คุณก๊อฟบอกว่าชอบกระเทียม
ใช่
จริงมีสาเหตุเนาะที่ทำไมถึงชอบกระเทียมจีนแล้วมาจากแหล่งผลิตที่ดีที่สุดของจีนด้วย
ที่
เจ้าของใช่เจ้าของร้านเป็นคนบอกเขาคัดมาแล้ว
นี่พี่ดมกลิ่นพี่รู้เลยเหรอ
เขาบอกมาหลังไปเมื่อกี้
มันจะไม่ฉุนเกินไป
ไม่เผ็ดร้อนแบบกระเทียมไทย
ใช่
ลองยัง
ไม่กบอาหาร
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับการกินกระเทียมเฉย
ๆใช่ไหมเพราะบางทีมันฉุนมันขึ้นสมองเลยนะกระเทียมอย่างกับวาซาบิ
แล้วเมื่อ กี้ที่ถามคือเนี่ยทำไมเขาทำเค็มจริงๆเนี่ยเรื่องของน้ำราดที่มันเค็ม มันมีความหวานอยู่ในนั้นด้วยเขาใช้น้ำมะพร้าวจากสมุทรสาคร
น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าว
จากสมุทรสาคร
คือผมว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างที่นี่คือแบบคัดแล้วคัดสรรอย่างดี
กระเทียมเขายังใส่ใจนะ
ใช่
เขาบอกว่ากินอันไหนที่มันดูเข้ากับขาหมูสุด
ซึ่งถ้าพูดถึงราคาเนี่ยไม่แพงนะครับอย่างข้าวเปล่ามีเปล่าเนี่ย10 บาทนี่คือราคาที่แบบทั่วไปเลย
แต่มีเผือกนะ
มีเผือก
แล้วก็ไม่ใช่ยิบย่อยอย่างที่
แล้วก็ไม่ใช่จานเล็กนะสำหรับผมอะอิ่มจานเดียวอิ่มนะ
แล้วผมว่ามันมาซ้ำได้เรื่อยเพราะว่าเนี่ยถ้าคุณจับคู่กับซุปต่างๆก็สามารถเปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนไปได้
ได้รายวันอ่ะนี่โอ้โหได้อย่างน้อยเนี่ย5 วัน 6 วัน 7 วันได้หมดเลย
กินข้าวหมูทอดกับไส้ก็ได้
ใช่ก็ผมว่าผมย้ายมาอยู่แถวนี้เลยดีกว่ามานั่งกินที่นี่ทุกวัน หวานเกิน
หวานเจี๊ยบเลย
ทีนี้ขอถามจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันทำไมถึงมาเป็นผู้บรรยายกีฬา
ประมาณสักม.2 ม.3 เนี่ยผมเรียนร้องเพลง ผมประกวดจนผม บรรลุได้ว่า
ไม่ใช่ทาง
เวทีส่วนใหญ่เนี่ย เส้นเยอะมาก งานประกวดที่ทรูวิชั่นเนี่ย ก็เจตนาไม่ไปนะ